ไหนบอกว่ารวย วันวันไม่เห็นทำประโยชน์อะไรบ้างเลย มีแต่ทำคลิปแดกสู เฮ้ย หาขวบมึงเอ้ย สักไม่อยู่ไม่อยากนำกูเนาะสูกูสิรวยสิจนก็ได้ กูสิเฮ็ดอีหยังก็ได้ ผู้ใดว่ากูบ่มีทำอันประโยชน์ปฏิโทแต่ละมื้อแต่ละเว้นนี่ทำประโยชน์ให้ลูกให้ผัวว่าซั่น ตื่นมายามมื้อเช้า ทำความสะอาดบ้านซักผ้ารีดผ้าเฮ็ดกับข้าวให้ลูกให้ผัวกิน นี่ กูทำประโยชน์แล้ว เวลาว่างกูก็มาทำคลิปแดก มึงอยากเบิ่งก็เบิ่งมึงบ่อยากเบิ่งมึงก็ ปิดเท่านั้นตัวโทรศัพท์อยู่ในมือมึงเหมือนก็สิมัวโง่สิซัวปานนั้นเนาะสูเนาะเอ้ยความรวยความจนของกูมึงก็สิไม่ยากนำกูหยังพุ่นล่ะ ขนาดกูรวยก็ดอนี่เห็นบ่ กองเข่ากูยังบ่ซื้อเลยคิดเบิ่งเอา กูขี้ถี่ส่ำใด <laughs> พุ่นน่ะ โอ้ยสร้างมายากนำกูเนาะหาขวมันนี่ เออกูสิเฮ็ดประโยชน์หรือบ่เฮ็ดประโยชน์ก็ซ้ำหัวปอดกูเปียก ลูกผัวกูยังบ่ยุ่งบ่ยากนำกูเลย <laughs> เออ ก่อนเขาสิรวยนี่บ่เพราะว่า เขาวาสนาหีดีไงเขาได้ผัวรวยเขาบ่ต้องทำงานทำการ เขาเฮ็ดแต่งานบ้านงานเรือนให้ลูกให้ผัว เออแล้วก็ทำคลิปแดกแก้ง่อมแก้เหงา มึงบ่อยากเบิ่งมึงก็บ่ต้องเบิ่งแต่นอกโทรศัพท์ในมือก็ปิดไปตีล่ะสู เออกูสิรวยสิจนก็เรื่องของกูตัวเนาะเออ แม่นบ่กูมีผัวรวยกูก็รวยไปนำผัวมันเลิศสมันเต็ม มึงรู้บ่ก่อนกูสิได้ผัวรวยนี่กูไปเฮ็ดหยังมาแหน่เอ้ยมึงบ่ฮู้จักประวัติกูซะแล้ว <laughs> หาขัวมันนี่เออ กูทำประโยชน์มาตั้งหลายหลายอย่างหลายแนวอืมแล้วที่ผัวกูรวยไปหยังบ่มันเฮ็ดงานธนาคารเป็นผู้จัดการธนาคารมาเป็นสี่สิบกว่าปีมันเกษียณตอนห้าสิบแปดปี บ่ต้องเฮ็ดงานได้ตั้งแต่ห้าสิบแปดปีตอนนี้เจ็ดสิบสี่แล้วเจ็ดสิบสี่กี่ปีแล้วที่เกษียณมาน่ะ เงินรัฐบาลก็บ่ได้กินนี่ออสเตรเลียกันผู้ใดรวยผู้ใดมีเงินนี่รัฐบาลเขาสิบ่เอาเงินให้ ตั้งแต่มาอยู่ออสเตรเลียสิบกว่าปีนี่สิยี่สิบปีแล้ว เงินรัฐบาลกูยังบ่ได้กินจักสลึงเลยกินแต่แม่มแต่เงินผัวเกาะแต่ผัวกินนี่ มีปัญหาบ่ห่วยเลิศสมันแต่นเด้อเดี๋ยวนี้ นี่แหละชีวิตยายชมอ่ะมาอยู่ต่างประเทศมาอยู่ออสเตรเลียสิบกว่าปี ขนาดขอผัวไปเก็บเห็ดนี่อยากไปเก็บเห็ดเห็นหมูไปไปเก็บเห็ดนี่ผัวบอกไปโหลดเดี๋ยวงูกัดตายก็สิเอาเมียใหม่คุณ บ่กูก็เลยบ่ไปสู่กูย่านผัวกูเอาเมียใหม่ เอออีหลี ขอไปเก็บหอยนางรมไปตกเบ็ดตกปลาผัวก็บ่ให้ไปไปโหลดอืม ตกน้ำตายค่อยเอาเมียใหม่พุ่นตัว กูก็บ่ไปแล้วเนาะสู่อืม แม่นเรื่องหยังกูสิไปเว้ยกูก็บ่โง่ปานนั้นเนาะแม่นบ่ กูก็ย่านผัวกูเอาเมียใหม่เนาะกูก็สิอยู่แม่นนี่ล่ะอยู่เกาะมันกินเท่ามือตายพุ่น อืมแม่นบ่พี่น้อง เอามันคักๆปานนี้ล่ะนี่ก็มีผัวฝรั่งแบบว่า มีวาสนาหีได้เป็นเมียฝรั่งแล้วเนาะแม่นบ่มันก็เลิศสมันแต่นเอาบ่นี่เออสิคอมเมนต์มาด่ากูอีกบ่ว่ากูเฮ็ดบ่ประโยชน์บ่ประโยชน์จังได๋ยามมื้อคืนกูก็ได้นอนกับมันอืมนอนกับมันอืมเอากับมันอยู่หั่นน่ะห้าขวบมันนี่เออเฮ็ดประโยชน์ให้มันหลายกระดอกกระเดมีผัวฝรั่งทั้งเทียบกับใส่มันให้คุ้มเอามันให้คุ้มแต่น่ะสุเออดีตัวมีคนมาซอยมันใส่เงิน นี่แหละคือกูเฮ็ดประโยชน์แล้วกูมาซอยผัวใส่เงินเด้นี่เออบ่กูมาซอยผัวกูใส่เงินคักๆเด้นี่เวียกงานการบ่สร้างนี่กูเฮ็ดคลิปนี่เพื่อเป็นแบบว่าแก้ง่อมแก้เหงาซิพ่อกูบ่มีหมู่ไงกูบ่มีหมู่บ่มีว่าบ่แม่นว่าบ่มีคนมาคบกูเด้กูบ่คบซื่อๆนี่ มีคนอยากคบกูหลายโพดกูบ่คบซื่อนี่เว้านำได้อยู่กันสิให้คบเป็นหมู่เป็นพวกกูบ่เอามันเรื่องมากเดี๋ยวสิไปเว้าพื้นกันอีกล่ะแม่นบ่ไปเว้าพื้นกันลับหลังก็เว้าพื้นกันตัวหมู่พวกแม่นบ่ทางที่ดีอยู่กับลูกกับผัว เพราะว่าลูกผัวบ่เว้าพื้นเฮาอยู่แล้วไงมันบ่มีหยังเว้าพื้นไงแม่นบ่ล่ะเออมันเลิศสมันแต่นคือหยังนี่เบิ่งความรวยของกูพุ่นน่ะรวยคักบ่เออบ่รวยสิได้กูขี้ถี่พร้อมบ่กองข้าวกูนี่ใส่มันคุ้มนี่แหละเขาเรียกว่าคนรวยใส่เงินให้เป็นใส่เงินให้เป็นใส่ให้มันคุ้มพุ่นน่ะทั้งดำขึ้นสนิมก็มีบ่ขึ้นอิหยังขึ้นล่าบ่พุ่นน่ะกองข้าวกูพุ่นน่ะแต่ว่าข้างในนี่ก็เป็นใส่อันนี้เด้ใส่ถุงถุงใส่ข้าวนี่เห็นบ่เลิศสมันแต่งข้างในนี่ก็ขึ้นล่าคือกันแต่ว่าเอานี่มาห้องเอามาห้องเอาแนวห้องนี่แนวห้องกูก็ขาวสะอาดสะอาดเพราะกูเป็นคนสะอาดไงหากว่ามึงเอ้ยเนี่ยบ่สะอาดคักหลายจนกองเขาขึ้นล่ามึงกูนะเบิ่งความสะอาดของกูสะอาดคักอ้นสะ <laughs> สะอาดคักหลายจนกองเขาขึ้นล่ามึงเบิ่งเอานี่บ่นี่ล่ะมึงเบิ่งความรวยของกูเออบ่รวยซื่อๆเด้ขี้ถี่พร้อมเออมันน่ะเลิศสะมันแต่นเลยตัวนี้ว้าย